วันนี้ก็จะพามาดูเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ที่เป็นตัว coupe นะครับ สวยมากๆ คันนี้นะครับจะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาขายของเราอยู่ที่ล้านสี่แสนนะครับ ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ต สองประตูในราคาประหยัดนะครับ ผมแนะนำเลย สภาพดีมากๆ เจ้าของเดิมนะครับ แต่งมาให้เยอะมาก แต่งนี่เป็นล้านนะครับ ดูนะล้อเป็นไง ใส่คาร์บอนมาให้เต็มเลยนะครับ ตรงนี้ด้วย จมูกด้วย พาไปดูทางด้านหลังกันบ้าง อืม ด้านหลังจะใส่ไหมวะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกัน นี่นะครับ ภายใน ว้าว มันมืดมองไม่ค่อยเห็น พวงมาลัยก็เป็นคาร์บอนนะ ไม่รู้ราคานะ แต่ว่าน่าจะหลายหมื่นนะครับ มาเองเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันหน่อย วิ่งมาแสนเดียวเอง นะเห็นไหม เลขไมล์ไปไหนละ อ่ามาละ นี่ นี่เลย เลขไมล์ แสนก็อีกสองพันเอง สภาพใหม่มากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอน กล้องมันมืดไปหน่อยนะ มองไม่ค่อยเห็น ตัวพวกปุ่มอะไรพวกนี้ฮะไม่มี ถลอกไม่มีอะไรเลย ปุ่มตรงนี้ก็ไม่มีถลอกเหมือนกันทุกอย่างอยู่ครบ ด้านหลัง สวยมากๆ ใครที่กำลังมองหารถคันนี้อยู่นะครับผมแนะนำเลยว่า คุ้มมากๆ สภาพนี่ใหม่มากๆเหมือนป้ายแดงเลย นี่ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยถ้าสนใจไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผมหรือว่าจะมาดูรถจริงเลยก็ได้นะครับยังไงนัดผมก่อนล่วงหน้านิดนึง แล้วถ้ามีรถสวยๆอะไรใหม่ๆเราจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ